คนเก่าที่จบกันไปยังมีโอกาสอยู่ไหมที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีกันก่อนนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะคะ จะอยู่ในลัคนาราศีใดได้บ้างคะ Cancer ค่ะ กรกฎนะคะ ราศีกุมนะคะ เนปจูน ราศีมีน คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ราศีเมษหรือราศีพิจิกก็ได้เช่นกันนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนค่ะ ชาวธาตุน้ำ energy แรงนะคะ แล้วก็พลูโต ราศีพิจิกค่ะ ขออีกหนึ่งใบเนาะ เป็นชาวราศีเมษค่ะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ รู้สึกคิดถึงแหละ เอาจริงๆ ยังคงคิดถึงอยู่ ยังเฝ้ารอว่าเขาจะกลับมา ยังรู้สึกว่า ยังมีความหวังลึกๆว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นค่าในตัวคุณสักเท่าไหร่เนาะ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาอาจจะเมินคุณไปบ้างนะคะ แต่คุณก็ยังคงคาดหวังแล้วก็รอคอยให้เขากลับมาอยู่ นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยกลับมาคุยก็ยังดีในความรู้สึกของคุณนะ อย่างน้อยๆเนี่ยกลับมาพูดคุยหรือว่ามีการติดต่อกันก็ยังดีนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แล้ว เขาคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาไหมคะ10ถ้วยนะคะ Ten of Cups เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ไหม โอเค ถ้าเขายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใคร ถ้าเขายังไม่ได้ move on ยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร มีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ว่าถ้าเขามีการ move on ไปแล้ว มีการเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้ว มีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว ค่อนข้างยากค่ะที่เขาจะกลับมา เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมานะ ในตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าเขากำลังมีการเปิดใจให้คนใหม่ๆ มีการ ศึกษาเรียนรู้หรือว่ามีการพูดคุยกับคนใหม่ๆ ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ถามว่าตัวเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ไหม ใช่ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ถามว่ายังลืมคุณไม่ได้ใช่ไหม ก็ใช่ค่ะ เขายังไม่ลืมคุณ ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ แต่ตัวเขาคิดว่า มันก็ต้อง move on อะ มันจบกันไปแล้ว มันเลิกรากันไปแล้ว มันจบกันไปก็ ก็ต้อง move on ก็ต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆนะคะ อันนี้คือในความคิดของเขา ถามว่าจะกลับมาไหมก็อย่างที่บอกไป ถ้าเขายังไม่ได้มีใคร ยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมา เพราะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเขามีการเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้วค่อนข้างยากเลยค่ะ ที่เขาจะกลับมา เขากำลังโฟกัสกับสิ่งที่เขาเลือก เขากำลังโฟกัสกับ บางอย่างกับความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ที่เขากำลังเจออยู่นะคะ หลังจากนี้เนี่ยเขาจะมีการ take action อะไรมาหาคุณไหม ก็มองว่า ค่อนข้างที่จะยากอะ ถ้าเขาเปิดใจนะ แต่ว่าถ้าเขายังไม่เปิดใจให้คนใหม่ก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่เขาจะติดต่อกลับมา แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ กลับมาแค่พูดคุยนะ ก็แค่พูดคุยเฉยๆ ไพ่ที่ขึ้นมายังบ่งบอกว่ายังไม่ได้มีการกลับมาในเชิงที่เหมือนกลับมาโอ้โหอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกลับมาแล้วความสัมพันธ์มันจะดีเหมือนเดิม มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าอาจจะมีการกลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมาติดต่อสื่อสารกันบ้างแค่นั้นค่ะ